Hello everyone, my name is Sarita Suna. I am student in ประถม 5/8 at อนุบาลร้อยเอ็ด School Unit 3 บทที่ 3 Healthy Habit กิจวัตรเพื่อสุขภาพที่ดี What are children in the one doing? เด็กๆในภาพที่หนึ่งกำลังทำอะไร How many doing are there a swimming pool? มีเด็กๆจำนวนเท่าไหร่ในสระว่ายน้ำ What are the children three doing? เด็กๆในภาพที่สามกำลังทำอะไร What the fruit are there? มีผลไม้ชนิดอะไรบนโต๊ะ What are doing for there? เด็กๆในภาพที่สี่รู้สึกสบายดีไหม Grape องุ่น Watermelon แตงโม Ham แฮม Sweet หวาน Toast ขนมปังปิ้ง ซีเรียลธัญพืช Lollipop ลูกอม คุกกี้ขนมคุกกี้ Sausage ไส้กรอก Hot dog ฮอทดอก พิซซ่า พิซซ่า Salad สลัด แอปเปิล แอปเปิ้ล Fish ปลา Rice ข้าว Coke โค้ก Water น้ำ Candy ลูกกวาด Candy ลูกกวาด Bread ขนมปัง ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต Healthy สุขภาพไม่ดี Unhealthy สุขภาพไม่ดี What is good for me? ผลไม้ดีต่อฉัน I eat it day. ฉันกินมันทุกๆวัน Chocolate is good for me ผลช็อกโกแลตไม่ดีต่อฉัน I don't eat it. ฉันไม่กินมัน Egg ไข่ Milk นม Juice น้ำผลไม้ Orange juice น้ำส้ม Fruit salad สลัดผลไม้ Sandwich แซนด์วิช Hamburger แฮมเบอร์เกอร์ Orange ส้ม Tomato มะเขือเทศ Chicken ไก่ Ice cream ไอศครีม Cake เค้ก Carrot แครอท Lunch box กล่องอาหารกลางวัน What is a คุณทานอะไรสำหรับอาหารเที่ยง I eat a sandwich. ฉันทานแซนด์วิช What is the fruit? คุณมีผลไม้ไหม Yes, I some watermelon. มีฉันมีแตงโม What do you drink? คุณมีเครื่องดื่มอะไร I some water. ฉันมีน้ำเปล่า Salad fruit salad สลัดผลไม้ Mayonnaise ส่วนผสม Mayonnaise ตามราตำรับ First ครั้งแรก Next ต่อมา ถัดมา When และแล้วหลังจากนั้น When เมื่อมะลิท้ายที่สุด Girl is playing a computer game. เด็กผู้หญิงในชุดสีส้มกำลังเล่นเกมคอมพิวเตอร์ Do exercise ออกกำลังกาย อาบน้ำได้ฝักบัว Toothache ทำความสะอาดฟัน แปรงฟัน Headache ปวดหัว Toothache ปวดฟัน Stomachache ปวดท้อง Sore throat เจ็บคอ Cold เป็นหวัดหนาว What is Robert โรเบิร์ตปกติอะไร I have a headache. เขาปวดศีรษะ I have a toothache ฉันปวดฟัน You should the doctor. คุณควรไปพบหมอฟัน I am a go cold ฉันเป็นหวัด I have a toothache ฉันปวดฟัน I have a toothache ฉันปวดศีรษะ I have a toothache ฉันปวดท้อง I have a toothache ฉันเจ็บคอ See you คุณควรดื่มน้ำร้อน Do you exercise คุณควรออกกำลังกาย Do you eat a some going to คุณควรไม่กินอะไรและคุณควรไปพบทันตแพทย์ Do you going to คุณไม่ควรกินของหวาน Do you go bed คุณควรเข้านอน I have a toothache ฉันปวดฟัน Do you go to see a doctor? คุณควรไปพบทันตแพทย์ Do you eat a คุณไม่ควรกินอะไร What's wrong Joe โจมีอะไรผิดปกติหรอ I have a headache เขาปวดศีรษะ Shall you go bed คุณควรเข้านอน How are you? How are you? คุณสบายดีไหม Oh what's wrong? โอ้ มีอะไรผิดปกติ I eat go to the อย่ากินอะไรหลังจากนั้นไปพบหมอฟัน Do always a going to คุณทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหารเสมอหรือไม่ You eat คุณควรทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหาร Do a good idea นั่นเป็นความคิดที่ดี Yes, you are ใช่คุณทำถูกต้องแล้ว I have a toothache. ฉันปวดฟัน I have a headache ฉันไม่สบาย No, I don't ฉันไม่ได้ทำ Do you like pizza? คุณชอบพิซซ่าใช่ไหม Do you like exercise? คุณชอบออกกำลังกายไหม You มันยากหรือมันง่ายสำหรับคุณ You run คุณสามารถวิ่งได้เร็วไหม What is your sport? กีฬาอะไรที่คุณโปรดปราน Do you breakfast? คุณชอบรับประทานอาหารเช้าไหม Do you eat a คุณกินผักมากใช่ไหม Do you like คุณทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหารใช่หรือไม่ Do you like exercise? คุณชอบออกกำลังกายไหม Do you like water? คุณชอบดื่มน้ำใช่ไหม Do you sleep home do คุณชอบนอนหลับ8 ชั่วโมงต่อคืนใช่ไหม Do you watch TV? คุณชอบดูทีวีมากไหม Do you eat water? คุณเป็นหวัดบ่อยไหม Do you eat a คุณกินขนมระหว่างมื้ออาหารไหม Do you eat cake and chocolate? คุณกินเค้กและช็อกโกแลตไหม Always สม่ำเสมอ 100% I always go shopping always ฉันไปซื้อของสม่ำเสมอหลังจากเลิกงาน Ordinary ปกติ 90% Normally Generally โดยทั่วไป ธรรมดา 80% Often บ่อยๆ 70% Sometimes บางครั้ง 50% Occasionally เป็นครั้งคราว 30% Occasionally 10% Never ไม่เคย 5% Never ไม่เคย 0% Do you eat a fruit คุณกินผลไม้มากไหม Do you walk go your home คุณเดินไปสถานที่ต่างๆใกล้บ้านของคุณใช่ไหม Do you like do exercise คุณชอบออกกำลังกายไหม Do you sleep at home คุณนอนหลับ8ชั่วโมง คุณนอน8ชั่วโมงต่อคืนใช่ไหม Do you get up in the morning คุณอาบน้ำด้วยฝักบัวในตอนเช้าใช่ไหม Do you brush your teeth คุณแปรงฟันของคุณทุกคืนใช่ไหม Do you drink cola คุณดื่มโคลาใช่ไหม Do you watch คุณชอบดูทีวีใช่ คุณชอบดูทีวีมากใช่ไหม Do you play a computer game คุณเล่นเกมคอมพิวเตอร์มากใช่ไหม Do I go? I do. No, I don't. Do she go? Yes, she do. No, she don't. Do he go? Yes, I do. No, I don't. Do I go? Yes, I do. No. Yes, I do. Yes. No, I don't. Do I go? Yes, I do. No, I don't. Do we go? Yes, we do. Yes, we don't. Do we go? Yes, we do. No, we don't. How many homes sleeping ตอนกลางคืนคุณนอนกี่ชั่วโมง What time do you go bed? คุณเข้านอนเวลาเท่าไหร่ What you drink ชื่อเครื่องดื่มสามชนิด What ชื่อผักสี่ชนิด What can you คุณรับประทานอาหารเที่ยงอะไร What food can you eat? คุณสามารถกินอาหารอะไรทุกๆวัน What name water and food ชื่ออาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพสองชนิด อาหารขยะ What name three of food ชื่ออาหารเพื่อสุขภาพสามชนิด What exercise do you do? คุณออกกำลังกายแบบใด What do you คุณรับประทานอาหารเย็นอะไร What do you drink? คุณชอบเครื่องดื่มอะไร What sport do you คุณเล่นกีฬาอะไร What is your breakfast? คุณรับประทานอาหารเช้าอะไร